ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้เปล่า โอ้
What's up yeah ฉันไม่เคยจะเศร้าในเวลาเธออยู่กับฉัน ฉันแค่อยากจะเมารักอยู่กับเธอทุกวัน ยิ้มกันแบบนี้ตลอดไปได้ไหม ชีวิตมีครั้งเดียวอยากทำให้สดใส น้องแก้มกลมเธอเป็นคนนิสัยดีเธอจับใครอยากจับเธอเป็นคู่กรณี I'm so happy we war we war อธิษฐานทุกวันขอเป็นคนสำคัญได้ไหม
เธอจะมองฉันคนเดียวไหมนะเจอใครๆเธอก็ชมไหมนะจริงดิเอายังไงดีเชื่อดีหรือเปล่า You so cute เวลาอยู่ยิ้มคนอะไรน่ารักซะจริงอยากได้เธอมันแนบแอบอิงไกลๆไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมออยากให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้เปล่า
เธอเคยมีแฟนมาแล้วกี่คน ไอ้ฉันก็ไม่ได้สนใจอุเคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตน แต่ฉันก็ไม่เคยสนใจโอเคโอเคเธออย่าเพิ่งแปลกใจรักที่ฉันมีไม่ได้มีแจกใครฉันเป็นคนดีไม่ได้มีฤทธิ์เดชให้เธอคนเดียวให้เป็นคนพิเศษเป็นเด็กเป็นเล็กแต่รีจะมีรักก็เธอนั้นถูกสเปคโดนใจผมนี้ครับว่าไงรักได้ไหมให้ผมรักได้เปล่าแต่เธอไม่ว่าอะไรให้ผมเป็นเจ้าบ่าวตัวเล็กเล็กกับผมยาวประบ่าทุกครั้งที่เจอกันมันทำให้ผมประมา
เธอจะมองฉันคนเดียวไหมนะเจอใครๆเธอก็ชมไหมนะจริงดิเอาไงดีเชื่อดีหรือเปล่า You so cute เวลาอยู่ยิ้มคนอะไรน่ารักซะจริงอยากได้เธอมันแนบแอบอิงไกลๆไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้เปล่าโอ้ โอ้ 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 โอ้
Yeah.
ให้ฉันรักได้เปล่าโอ้โอ้
บอกใครอ่ะ